เรากำลังเสียโอกาสเพิ่มยอดวิว เพราะไม่ใช้ภาพแบบนี้ครับ ต้องบอกเลยนะครับพี่น้องว่ายุคนี้เนี่ย เอ ไอ มันเก่งมากในการสร้างภาพนะ แล้วถ้าเราจับจุดถูกเนี่ยเอาภาพที่เขาสร้างเนี่ยซึ่งสวยงามมากๆ เอามาประกอบคลิปแล้วเนี่ย รับรองว่ามีโอกาสที่คนจะดูคลิปยาวๆ จะทำให้เรามีโอกาสได้ยอดวิวเพิ่มนั่นเองนะทั้งหมดทั้งมวลอย่าลืมนะครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะท่านไหนเห็นแตกต่างอย่างไรก็พิมพ์เล่าสู่กันฟังในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ไปดูกรณีแรกกันเลยครับ
สูตรเด็ดผัดไทยนายเสก ตกทอดมาจากบรรพบุรุษกว่า สามสิบ ปี เรียกได้ว่าเอาไปทำตามทำขายได้เลยอ้าวท่านไหนอยากมีรายได้เสริมบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ สูตรเด็ดผัดไทยนายเสก ตกทอดมาจากบรรพบุรุษกว่า สามสิบ ปี เรียกได้ว่าเอาไปทำตามทำขายได้เลยอ้าวท่านไหนอยากมีรายได้เสริมบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
พี่น้องเห็นไหมครับว่าถ้าผมเนี่ยพูดตอนเปิดคลิปมีแต่หน้าตัวเองเนี่ยเป็นยังไงครับ คนดูเห็นแล้วก็ลองว่าอียังวะหน้าตาก็ไม่ได้หล่อเลยโชว์แต่หน้าจังเลยเนี่ย เห็นไหมครับพอผมเนี่ยใช้รูปภาพที่เป็นอินโฟกราฟิกสวยๆจากเจ้าตัว Nano Banana Pro นะครับที่อยู่ใน Gemini นะเป็นไงครับพี่น้องมันดูหรูหราหมาเห่าขึ้นมาทีเดียวเลยโอ้โห นะซึ่งตรงนี้เห็นไหมครับพอดูหรูหราแล้วเนี่ยก็ทำให้คนก็มีโอกาสที่จะดูคลิปต่อไปนั่นเองนะอ่าคนก็จะไม่ปัดคลิปทิ้งด้วยนะเพราะว่ามีรูปภาพดึงดูดเอาไว้ ก็ส่งผลให้ยอดวิวมันก็จะมีโอกาสเพิ่มขึ้นนั่นเองนะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยยอดวิว YouTube นะครับจากข้อมูลที่ผมได้เคยเอ่อเคยได้รับมา คนดูคลิปถ้าเป็นคลิปยาวนะก็จะอยู่ที่ประมาณสักสามสิบวิก็จะนับเป็นหนึ่งวิวนั่นเองนะอ้าวแล้วก็ต่อมาครับผมว่าพี่น้องเนี่ยน่าจะสนใจไหมครับนี่ในเรื่องของว่าโหทำยังไงเหรอเนี่ยฮะโอ้โหสงสัยเนี่ยจะต้องใช้คำสั่งอะไรซับซ้อนหรือเปล่าในการสั่งเจ้าตัวกล้วยหอมทองเดี๋ยวผมจะเปิดให้พี่น้องดูนะครับว่ามีวิธีการทำอย่างไรนะ เห็นไหมครับทุกท่านผมก็ได้เตรียมคำสั่งให้พี่น้องเนี่ยเอาไปใช้งานได้เลยนะถ้าต้องการภาพแบบเมื่อกี้นี้ นะเนี่ยคำสั่งทั้งหมดครับซึ่งมันยาวหน่อยนะอ่าแล้วก็ถ้าพี่น้องอยากจะเปลี่ยนจากผัดไทยเป็นข้าวขาหมูพี่น้องก็พิมพ์แค่นี้เองนะเนี่ยเอาทั้งก้อนนี้คัดลอกลงไปแล้วก็ตรงสีแดงตรงนี้พี่น้องก็ไปเปลี่ยนเป็นเมนูหรือว่าของที่เราต้องการได้เลยก็จะได้ภาพนี้ออกมานั่นเองนะครับนี่เห็นไหมอ่ะยกตัวอย่างให้ดูเห็นๆเลยนี่เราก็ไปที่ไหนเอ่ย เราก็ไปที่เจ้าตัว Gemini นั่นเองอ่าเห็นไหมครับนี่ นะไปที่ Gemini ครับผมแล้วเราก็ไปที่ คำสั่งตรงนี้เห็นไหมแล้วก็คำสั่งเข้าไป อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จแล้วเนี่ยทางระบบก็จะทำการสร้างรูปออกมานี่แบบนี้ครับ ปึ๊บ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 แล้วก็ขอแนะนำทริคนิดหนึ่งนะเผื่อว่ากรณีแล้วพี่น้องเนี่ยทำรูปภาพออกมาแล้ว แล้วตัวหนังสือเนี่ยมันอาจจะผิดเพี้ยนแบบนี้เนี่ยเห็นไหม ไม่ต้องตกใจไปนะเพราะว่าเราก็แค่บอกเขาว่าเนี่ย ขออีกหนึ่งรูปโดยเช็คข้อความให้ถูกต้องทุกตัวอักษร นี่เห็นไหมครับ พอเราบอกเขาไปปุ๊บเนี่ยเขาก็จะกลายเป็นเด็กดีนะโอ้ยก็คือทำออกมาเนี่ยตัวอักษร ถูกต้องเป๊ะเป๊ะทั้งหมดเลยนั่นเห็นไหมครับนี่แหละนะก็คือตัวอย่างแรกนะแล้วก็ตัวอย่างคำสั่งในคลิปนี้ทั้งหมดนะพี่น้อง ท่านไหนสนใจอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะมอบให้ทั้งหมดแบบฟรีเลยนะ อ่าไม่ต้องเป็นห่วงแต่ต้องดูให้ถึงท้ายคลิปนะเดี๋ยวผมจะบอกว่าจะมีวิธีการอย่างไรบ้าง อ่ะ นี่คือกรณีแรกนะครับเอารูปภาพสวยๆเนี่ยไปใช้ตอนเปิดคลิปเดี๋ยวไปดูกรณีที่สองกันดีกว่าครับ
สมัยผมเรียนอยู่ม สี่ นะครับพี่น้องผมเนี่ยไปอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิบ่อยมากเลยเพราะว่าไปเรียนพิเศษแถวนั้นแล้วจำได้ว่าไปฟาดกับเพื่อนๆเนี่ยก๋วยเตี๋ยวเรือชามละห้าบาทสมัยผมเรียนอยู่ม สี่ นะครับพี่น้องผมเนี่ยไปอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิบ่อยมากเลยเพราะว่าไปเรียนพิเศษแถวนั้นแล้วจำได้ว่าไปฟาดกับเพื่อนๆเนี่ยก๋วยเตี๋ยวเรือชามละห้าบาท
กรณีที่สองก็คือว่าเราเอารูปภาพสวยๆที่ได้เนี่ยแหละ เอามาตัดต่อผสมกับคลิปของเราหรือในศัพท์วงการเขาเรียกว่าการใส่อินเสิร์ตลงไปนั่นเอง เห็นไหมครับพี่น้องถ้าผมพูดแต่อนุสาวรีย์มีแต่หน้าผมมันดูแล้วก็จะเอ๊ะ นะมันมองไม่เห็นภาพชัดเจนผมก็ใช้เจ้าตัว Nano Banana Pro สร้างรูปออกมานะทำให้คลิปของเราเนี่ยมันดูแพงดูน่าตื่นเต้น แล้วก็คนก็จะมีโอกาสดูคลิปนานขึ้น พอคนดูคลิปนานขึ้นแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือระบบจะมองว่าคลิปเรามีคุณภาพแล้วเขาก็จะนำส่งมากขึ้นส่งผลให้ยอดวิวเราก็เพิ่มขึ้นสินะครับผมนี่เห็นไหมครับ นะแล้วก็เช่นเดียวกันนะครับพี่น้องท่านไหนที่อยากจะได้นะนี่ รูปสวยๆแบบนี้ไม่ต้องซีเรียสไปว่าเอ้ยจะทำยังไงใช้คำสั่งอะไรดีเหมือนเดิมเลยนะครับผมได้รวบรวมคำสั่งให้กับพี่น้องแล้ว นะไปดูกันเลยนะครับนี่นะรวบรวมมาให้เรียบร้อยแล้วพี่น้องก็เพียงแค่แก้ไขตรงนี้นะ นี่นี่นี่ตรงนี้ต้องอ่าต้องเป็นอันนี้ก่อน นี่สิ่งปลูกสร้าง ทั้งหมดนี้ละครับนี่นะปึ๊บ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 ถ้าพี่น้องต้องการที่จะอันนี้คือคัดลอกทั้งหมดนะเสร็จแล้วถ้าพี่น้องต้องการจะเปลี่ยนจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิกลายเป็นอะไรพี่น้องก็แก้เลยนะอ่าโดยที่ตรงนี้เนี่ยพี่น้องก็จะบอกว่าขอเปลี่ยนจากเจ้าตัวเนื้อหา ในต้นฉบับมันเป็นอินเดียนะเราก็เปลี่ยนจากอินเดียเป็นอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิก็จะได้แบบนี้มาแล้ว เห็นไหมนะครับเดี๋ยวผมยังไงเดี๋ยวผมส่งให้ตรงนี้นะพี่น้องไม่ต้องเป็นห่วงนะมันยาวเหลือเกิน อันนี้ก็คือกรณีที่สองนั่นเองนะอืมต่อมาเดี๋ยวเราไปดูกรณีที่สามดีกว่าการใช้รูปภาพสวยๆมันจะช่วยตรงไหนได้บ้างครับ
อ้าวพี่น้องหลังจากดูคลิปทำผ้าไหมเรียบร้อยแล้วนะครับท่านไหนที่อยากจะทำตามบ้างนะผมได้รวบรวมข้อมูลทั้งหมดจัดเรียงเอาไว้เป็น ebook แล้วที่พี่น้องเนี่ยสามารถไปศึกษาได้เลยนะโดยผมมอบให้ฟรีเลยอย่าลืมติดต่อมาที่ไลน์นี้นะครับเดี๋ยวผมจะมอบให้นะ
กรณีนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นการเพิ่มยอดวิวแบบตรงๆนะครับแต่สิ่งที่มันสำคัญกว่าก็คือมีโอกาสเพิ่มยอดขายนั่นเอง นะคือเราเนี่ยสามารถที่จะทำรูปภาพสวยๆ นะเหมือนกับว่าเป็นคู่มือสำหรับการศึกษาเนื้อหาจากเรื่องนั้นผมแนะนำให้พี่น้องบอกคนดูในช่วงท้ายคลิปนะครับว่าเรามีคู่มือเกี่ยวกับเนื้อหาที่เราทำคลิปสอนนั่นแหละแจกฟรีที่เราแจกฟรีได้เพราะอะไรครับเพราะว่าเราก็ทำฟรีเหมือนกันใช่ไหมอ่าหลายๆคนก็มี Gemini และหลายๆคนเนี่ยก็ใช้ Gemini ที่ผมได้ทำคลิปสอนไปแล้วนะว่าสมัครฟรีหนึ่งปีอย่างไรเนี่ย นะครับเราทำฟรีออกมาเราก็แจกฟรีเพื่ออะไรครับเพื่อที่ว่าเราเนี่ยจะทำการเก็บข้อมูลของคนดูพอคนดูเข้ามาแอดไลน์แล้วเนี่ยเขารับคู่มือไป ในอนาคตนะถ้าเรามีสินค้าหรือบริการขึ้นมาเราก็สามารถโปรโมทผ่านไลน์อันนั้นของเราแล้วเราก็จะมีรายได้เพิ่ม เห็นไหมครับข้อที่สามอันนี้เนี่ยโอ้โหผมว่าดีกว่ายอดวิวอีกนะ คือเรามีโอกาสที่จะมีรายได้เพิ่มนั่นเองนะครับนี่เห็นไหมครับพี่น้องไม่ยากเลยนะ เราก็แค่สั่งเจ้าตัว Gemini เหมือนเดิมเลยยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นรูปนี้นี่โอ้โห พี่น้องคิดในใจว่าผมเนี่ยน่าจะเป็นเซียนของการทำกราฟิกแน่ๆเลยนะผมไม่ใช่เซียนนะครับ นะผมเป็น สามัญชนธรรมดาที่ใช้คำสั่งอันนี้นั่นเองนะอ้าวไปดูกันดีกว่า คำสั่งของผมอันนี้นะครับนี่แวบมาแล้วเด้อ อ่าเห็นไหมครับผม ก็คือพี่น้องเหมือนเดิมเลยนะคัดลอกตรงนี้ทั้งหมดเลยแวบเข้ามาตรงนี้นะ อ่า คัดลอกคำสั่งแล้วก็เปลี่ยนนะครับบอกว่าเนี่ยจากผ้าไหม เห็นไหมเปลี่ยนเป็นอะไรอย่างเช่นถ้าพี่น้องทำเกี่ยวกับเรื่องของทองม้วน ก็เปลี่ยนจากตรงนี้เป็นการทำทองม้วนนั่นเองพี่น้องก็จะได้เจ้าตัวคล้ายๆเป็นบลูพรินท์แบบนี้ออกมา เป็นไงครับคนดูเห็นแล้วก็ร้องอุทานว่าตะเถนยายชีทำไมเรานี่มีคู่มือที่หรูหราม้าเห่าขนาดนี้เห็นไหมครับคนดูก็อยากได้เราก็สามารถเพิ่ม นะคนที่เข้ามาอยู่ในไลน์เราแล้วเราก็มีโอกาสขายสินค้าในอนาคตได้นั่นเองนะ อ้าวต่อมาครับผมไปดูรูปแบบที่เท่าไหร่แล้วเอ่ยสี่แล้วครับไปดูกันครับ
หลังจากคลิปนี้เรามาเรียนรู้เรื่องของการใช้อุปกรณ์ในการวิ่งแล้วนะครับน้องๆคลิปต่อไป เดี๋ยวพี่เสกเนี่ยจะมาแนะนำถึงวิธีการ warm up นะ ว่าเราจะมีวิธีการ warm up อย่างไรบ้างก่อนที่เราจะวิ่งกัน อยากดูไหมล่ะ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปต่อไปเลยนะครับน้องๆ
รูปแบบนี้ก็น่าสนใจนะครับ ก็คือเราเนี่ยจะโน้มน้าวคนดูให้ไปดูคลิปต่อไป ปกติแล้วเนี่ยเวลาโน้มน้าวก็จะเห็นแต่อะไรครับ เห็นแต่หน้าเราที่แบบว่าตี๋ๆมีฝ้าขึ้นใช่ไหม นะตัวนี้เห็นไหมครับ ผมใช้เจ้าตัวรูปภาพจากเจ้าตัว กล้วยหอมทองของเราใส่เข้าไป ดูเป็นไงครับพี่น้อง โอ้โห ดูว่าเรากลายเป็นเทพเลย นะภาพสวยดูเป็นมืออาชีพทำให้คนก็อยากจะดูคลิปต่อไปของเรา ซึ่งถ้าคนอยากดูแล้วก็มีโอกาสที่จะเพิ่มยอดวิวนั่นเองนะอ่าแล้วก็เช่นเดิมนะครับผม ถ้าเป็นสมัยก่อนภาพนี้นะ ถ้าผมอยากจะได้ภาพนี้เนี่ย ผมต้องเกาหัวสามทีเลย นะ เพราะว่าผมทำเองไม่ได้แน่นอนครับ ผมรู้ ผมไม่รู้ว่าผมจะทำยังไงนะ แต่ตอนนี้ทำได้แค่ประโยคเดียวเท่านั้นนะ อันนี้เป็นแนวที่เขาเรียกว่าเคลนะครับผม เคลมันแปลว่าอะไรวะ ดินน้ำมันนั่นเอง เออ นะอ่ะไปดูกันดีกว่านะครับผมแนวเคลนะ แวบแวบแวบอยู่ไหนเอ่ย เอานี่นี่นี่เคลนะ พี่น้องก็คัดลอกตัวนี้ไปเลยนั่นแหละบลุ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 บเสร็จแล้วตัวนี้ก็บอกว่าขอเปลี่ยนเนื้อหา นะครับ เป็นอะไรเอ่ย นี่ สมมุติว่าพี่น้องจะทำเจ้าตัวคลิปต่อไปนะ เกี่ยวกับเรื่องของการทำลูกชุบขายแล้วกัน ขอเปลี่ยนเนื้อหาเป็นขั้นตอนการทำลูกชุบขาย อ่า สไตล์ไทยๆพี่น้องจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะ ผมชอบสไตล์ไทยๆเพราะว่าดูแล้วมันน่ารักดีนะ เห็นไหมครับ เราก็ได้ภาพอันนี้ออกมาแล้วนี่ อ่ะ เปิดให้ดูใน Gemini มั่งดีกว่านะ นี่นี่นี่ เห็นไหมครับ เนี่ยปุ๊บมาแล้ว นี่เป๊ะๆเลยครับผม แบบที่ผมพูดเมื่อกี้นี้เลยนะพี่น้องนะ เนี่ย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บวางลงไปเลย อ่า เสร็จแล้วก็จะได้เจ้าตัวนี้ออกมา เนี่ย เห็นไหมครับ ไม่มีผิดเพี้ยนเลยนะ ตรงนี้เหมือนพิติกชีโร่เลยนะ รอรับได้เลย ไม่เคยบิดพริ้วเป๊ะเลยแล้วเราก็เซฟมาใช้ได้เลย เป็นภาพที่มันมีความคมชัดสูงด้วยนะ อ่า ต่อมาครับผมเป็นอันสุดท้ายแล้วอันที่ห้า เราจะเอาไปต่อยอดยังไงดีครับ รูปภาพสวยๆครับ ก็นี่เลยสิครับพี่น้องภาพหน้าปกมีความสำคัญมากนะ ที่จะทำให้คนดูเนี่ยหยุดนิ้วแล้วก็จะมาคลิกดูคลิปเราหรือเปล่า เห็นไหมครับพี่น้องรูปซ้ายมือกับรูปขวามือเนี่ยต่างกันไหมครับ นะเราสามารถที่จะบอกให้ระบบเนี่ยทำหน้าปกวิดีโอ เราก็พิมพ์บอกไปตรงๆเลยนะว่าต้องการแบบไหนข้อความอะไร อันนี้ผมก็พิมพ์บอกเลยนะ บอกว่าเนี่ยอยากจะได้ รูปภาพที่เชิงเปรียบเทียบระหว่าง Meta เอ ไอ กับ Grok เอ ไอ โดยมีข้อความว่าเปรียบเทียบ เอ ไอ สร้างวิดีโอฟรี เท่านี้ภาพที่ได้ก็จัดออกมาแล้ว และที่สำคัญก็คือว่าเราสามารถเพิ่มหน้าเราลงไปได้ด้วยนะ พอหน้าปกสวยและโดดเด่นกว่า โอกาสที่คนดูจะหยุดนิ้วและคลิกดูมันก็มากกว่า ก็ส่งผลให้เรามีโอกาสได้ยอดวิวเพิ่มนั่นเองนะครับผมนะทั้งหมด ห้า ข้อนี้พี่น้องก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะ ผมว่าเราจะได้ใช้ประโยชน์จากเจ้าตัวกล้วยหอมทองหรือ nano banana ได้แบบเต็มที่เลยนะตรงนี้อ่าไหนๆที่เราสมัครแล้วเนี่ยหรือท่านไหนไม่สมัครก็ใช้ได้ฟรีแต่มันมีจำกัดอยู่นะอ่ะก็เอาไปใช้ต่อยอดจะดีที่สุดเลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี่พี่น้องท่านไหนนะครับ อยากจะได้เจ้าตัวเนื้อหาที่เป็นคำสั่งเมื่อกี้นี้สี่รูปนะ ก็ทักมาได้ที่ไลน์ที่ชื่อว่า แอท เสก YouTube เดี๋ยวผมจะรวบรวมคำสั่งนะ แล้วก็จะมีในส่วนของเนี่ยแหละเสียงเอฟฟงเอฟเฟกให้ด้วย แล้วก็จะมีรวบรวมเนื้อหาในคลิปให้พี่น้องได้เอาไปทบทวนด้วย ทักมาคุยได้ที่ไลน์ที่ชื่อว่า แอท เสก YouTube ได้เลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ขอฝากซาลาเปา plant-based กุล้วงควงตะหลิวด้วยนะ ของพี่สาวผมเอง สายเจวีแกนมังสวิรัติกินได้ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่มีเนื้อสัตว์ มีแต่ธัญพืชกับธรรมชาติล้วนๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นไส้เม็ดบัวแมคคาเดเมีย ไส้เห็ด ไส้ถั่วลูกไก่ แอลมอนด์ช็อกโกแลต ฟักทองญี่ปุ่นนะ สนใจก็ทักมาได้ที่ไลน์ได้เลย เดี๋ยวผมจะมอบ ebook สอนตัดต่อ CapCut ให้ด้วยนะ ขอบคุณพี่น้องที่ช่วยสนับสนุนด้วยนะครับ แล้วสุดท้ายนี้ก็คือเชื่อมั่นในตัวเองแล้วเราจะทำได้ทุกสิ่งนะครับนะถ้าโลกภายในของเราคือในจิตใจของเราเนี่ยมันยังไม่เปลี่ยนนะโลกภายนอกไม่มีทางเปลี่ยนได้แน่นอนนะครับ เราต้องเชื่อก่อนว่าเราทำได้ สุดท้ายเราจะมีหนทางเองแหละที่จะเดินทางไปสู่เป้าหมายของเรา ท่านไหนยังไม่ผ่านกฎอย่างไร ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ เราจะสู้ไปด้วยกันแล้วก็จะมีรายได้ไปด้วยกันแน่นอนครับ ขอบคุณมากครับ ลงมือเฮ็ด